อ่ะต่อไปอ่านตามครูนะครับ อ่านคล่อง ร้องเล่น นะครับอ่านคล่อง ร้องเล่นนะครับคำนี้เจอบ่อยแล้วนะครับอ่าสะกดออ่างใช่ไหมสระอานอหนู ไม้เอกออานออานไม้เอกอ่านนะครับออานออานไม้เอกอ่าน คอควายลอลิงนะครับเป็นพยัญชนะควบกล้ำนะครับคอลอคอลออ นะครับคอลอ คอลออแล้วก็สะกดด้วยงองูคอลอองอคลองนะครับไม้เอกคล่อง อ่านคล่อง ต่อไป ร้องเล่นนะครับ รอเรือออ่างนะครับออ่างตัวนี้เป็นสระอนะรอเรือออ่างงองูไม่โทรอองอรองไม่โทร้องนะครับ เล่นนะครับสระเอลอลิงนอหนูไม่เอกเนี่ยลอเอนอเลนไม่เอกเล่นนะครับร้องเล่นฉะนั้นอ่านคล่อง ร้องเล่น ต่อไปนะครับ มาอ่านตามครูนะ โป๊กเป๊กอ่านะครับโป๊กเป๊ก นะครับ สระโอใช่ไหมครับปอปลากอไก่ นะครับไม้ตรีอ่าใช่ไหม ฉะนั้น ปอปลาสระโอปอโอกอโปก นะครับไม้ตีโป๊กนะโป๊ก ต่อไปสระเอปอปลานะครับสระเอปอปลา สระเอปอปลากอไก่แล้วก็ไม้ตรีนะครับ ปอเอกอเปกไม้ตีเป๊กนะครับ โป๊ก เป๊ก อ่าทีนี้เนื้อหาเนี่ยนะครับครูจะอ่านก่อนรอบแรกนะครับหนึ่งรอบนะครับน้องๆอ่านตามครูได้เลยนะครับ กระ ดึง เสียง ดัง โป๊ก เป๊ก กระ พรวน เสียง ดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยว หา วุ่น วิ่ง ตาม เสียง กรุง กริ๋ง และ เสียง โป๊ก เป๊ก อ่ะเดี๋ยวครูจะอ่านเร็วๆนะครับ กระดึง เสียงดังโป๊กเป๊ก กระพรวน เสียงดัง กรุงกริ๋ง ภูผา เที่ยวหา วุ่นวิ่ง ตามเสียงกรุงกริ๋ง และเสียงโป๊กเป๊ก อ่ะทีนี้เรามาสะกดดูบ้างนะครับ คำแรก กระดึง นะครับ กอไก่รอเรือสระอะนะครับกอไก่รอเรือเนี่ย เป็นพยัญชนะควบกล้ำนะครับกรอกระ กรออะกระดออึงอดึงนะครับ กระดึง เสียง นะครับ สอสระเอียนะสอเสือสระเอียแล้วก็สะกดด้วยงองูสอเอียงอเสียง เสียง ดังนะครับดอเด็กไม่หันอากาศงองูหรือก็คือดอเด็กสระอะงองูนั่นเองดออะงอดัง นะครับหรือดอไม่หันอากาศงอดังก็ได้นะนะครับถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆดออะงอดังนะครับ โป๊กเป๊กอันนี้เราสะกดไปแล้วเมื่อครู่นะครับปอโอกอโปกนะครับไม่ตรีโป๊กปอเอกอเปกไม่ตรีเปกโป๊กเป๊ก อ่ะต่อไป กระ พรวนนะครับเช่นเดียวกันกับกระดึงเมื่อครู่นะ กระพรวนนะกระพรวนนะกรออะกระ พอรอนะพอรอก็เช่นเดียวกันนะครับพอพานรอเรือเนี่ยเป็นพยัญชนะควบกล้ำนะครับกรอพรวนนะพอรออัววอแหวนเนี่ยคือสระอัวนะแล้วก็สะกดด้วยนอหนูพอรออัวนอพรวน กระ พรวน ต่อไปนะครับเสียง เมื่อกี้สะกดแล้วสอเอียงอเสียง แล้วก็ดังก็สะกดแล้วนะดออะงอดังหรือดอไม่หันอากาศงอดังก็ได้นะครับต่อไปกรุงกริ๋งอ่ากรุงกริ๋งกอไก่รอเรือสระอุงองูนะครับจัตวานะครับ กรอเช่นเดียวกันนะ พยัญชนะควบกล้ำกรอนะครับกรออุงอกรุง ไม่จัตวากรุง อ่ากรุง กรออิงอกริงจัตวากริ๋งกรุงกริ๋ง ต่อไปนะครับ ภูผานะครับพอสำเภาสระอูพออูภู พอพึ่งสระอาพออาผา ภูผา ต่อไปเที่ยว นะครับ ทอทหารสระเอียนะครับสะกดด้วยวอแหวน แล้วก็มีไม้เอกด้วย ทอเอียวอเทียวนะครับไม้เอกเที่ยว ทอเอียวอเทียวเอกเที่ยว เที่ยวนะครับหาหอหีบสระอา หออาหา ต่อไปวุ่น วอแหวนสระอุนอหนูวออุนอวุนไม่เอกวุ่นนะครับวออุนอวุนเอกวุ่น วิ่ง วออีงอวิงไม่เอกวิ่ง วออีงอวิงเอกวิ่ง นะครับ ต่อไปตาม ตอเต่าสระอามอมาตออามอตามนะครับตาม เสียง สอเอียงอเสียงเสียงนี้เราเจอแล้วนะเสียงเสียง กรุงกริงอันนี้เจอแล้วนะครับกรออุงอกรุงนะครับจัตวากรุงกรออีงอกริง จัตวากริงกรุงกริง ต่อไป และ ลอสระแอะลอแอะและ เสียงเจอแล้วเสียง และสุดท้ายโป๊กเป๊กก็เจอแล้วเหมือนกันนะโป๊กเป๊กปอโอกอโปกไม่ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม่ตรีเป๊ก โป๊กเป๊ก อ่ะนะครับก็ฝากน้องๆนะครับฝึกอ่านนะครับฝึกสะกดนะครับถ้าเราอ่านได้โดยไม่สะกดจะดีมากเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราอ่านได้เร็วขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าเรายังอ่านไม่คล่องไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยเพิ่งอยู่แค่ป .หนึ่ง นะครับซึ่งป .หนึ่ง เราก็ต้องฝึกตามระบบอย่างนี้แหละครับฉะนั้นเราก็ฝึกไปเรื่อยๆได้ไม่ต้องรีบนะฝึกสะกดให้คล่องนะครับเราลองดูก่อนพอเราเปิดมาปุ๊บเราลองดูก่อนว่าถ้าเราไม่สะกดเราอ่านได้ไหมอ่าแล้วก็เราลองเทียบกันดูว่าพอเราอ่านแล้วเนี่ยอย่างเช่นเราอ่านว่ากระดึงอ่าอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ลองสะกดดูกรออะกระดออึงอดึงกระดึงอ่าถ้าสะกดตรงกับที่เราอ่านก็แปลว่าเราอ่านคล่องแล้วเราอ่านเก่งแล้วฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับน้องๆฝึกบ่อยๆได้นะครับฝึกช้าๆได้นะครับฝึกบ่อยๆแบบไหนก็เปิดคลิปครูนี่แหละครับดูไปเรื่อยๆนะครับอันไหนไม่เข้าใจหยุดคลิปก่อนแล้วก็ฝึกซ้ำตรงนั้นก็ได้หรือหยุดคลิปแล้วก็ไปเปิดคลิปนะครับไปเปิดใหม่อีกทีนึงก็คือวนคลิปเรานี่แหละนะฮะสมมติว่าเราอ่านกระดึงไม่คล่องอย่างเงี้ยเราก็หยุดที่กระดึงอ่าถ้าไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะอ่านยังไงนะครับเราก็เปิดใหม่กระดึงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเปิดบ่อยๆได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าของครูเรียนฟรีครับไม่เสียตังค์อ่าฉะนั้นน้องๆฝึกบ่อยๆได้เลยนะครับก็ถ้าน้องๆชอบคลิปของครูนะครับก็ฝากคลิกไลค์คลิกติดตามคลิกกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ติดตามกันบ่อยๆนะครับคลิปไหนของครู โหลดใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่น้องๆก็จะได้ดูได้ทันทีนะครับก็กดกระดิ่งเนาะอ่าแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ หรือน้องๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ฝากพิมพ์เป็นอ่าเขาเรียกฝากส่งข้อความมาให้ครูด้วยก็จะเป็นการดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ น้องๆก็เป็นกำลังใจให้ครูนะครับครูจะได้ทำคลิปต่อไปครูก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับจะได้ฝึกอ่าน คล่อง มากขึ้น นะครับสำหรับบทนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในบทต่อไปครับสวัสดีครับ